สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่สนใจต้นตอมะม่วงนะครับ วันนี้เรามี ต้นตอมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ วันนี้เราส่งที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ห้าพันต้นนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้เป็นไซส์ที่ออกแปลงใหม่ๆนะครับ เรามีจำนวนเยอะเลยนะครับ หลากหลาย สายพันธุ์ด้วยนะครับ ก็หลักๆก็จะมีทั้งแก้วขมิ้นแล้วก็ตลับนาคนะครับ ต้นตอนะครับ เพาะมาจากเมล็ดนะครับ แล้วก็ ไซส์ก็จะต่างกันไปตามราคาตามแต่ละไซส์นะครับ ช่วงนี้จะปลายฤดูแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังทยอยเรียงส่งนะครับ สวนเราอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ส่งโลได้นะครับ ส่งโลทั่วประเทศได้นะครับ หรือจะเหมารถมารับเองก็ได้นะครับ ถ้าใช้จำนวนเยอะนะครับ นะใครสนใจสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ